รีวิวลาบูบูกัน ตื่นเต้นมาก กรีดเลยได้ไหมอ่ะ น่าจะได้ ขออนุญาตกรีดเลยนะทุกคน อยากได้ secret มาก โอเค ขออนุญาตฉีกนะครับ ว้าว ลาบูบู นี่นะครับ เขาต้องแกะก่อนนะ เหมือนที่ โอเค มาได้แล้วครับ เขาที่ร้านเขาเปิดเขาแบบ เขาต้องดึงอันนี้ขึ้นมาก่อนนะ แล้วเราจะเปิดก็คือกล่องแรกเลย กล่องนี้เลย ขอ secret secret เท่านั้น เราจะไม่ดูการ์ดนะทุกคน เราจะไม่ดูการ์ดนะ ตัวนี้ ดูกัน ขอ secret เลย ว้าว น้องน่ารักมาก คือน้องนุ่มมาก น้องซีซอฟ นอนตรงนี้ก่อนละกัน นี่คือการ์ดของน้องนะ Sesame Bean Sesame Bean น้องถั่ว น้องตัวนี้นะครับ Sesame Bean นะ ตัวที่หนึ่งของเรา อ่ะ นอนตรงนี้ก่อนนะ ต่อไปตัวที่สอง เอาตัวข้างหลังนี้เลย ตัวที่สองขอ secret secret ได้ไหม อุ้ย อุ้ย การ์ดตกทุกคน การ์ดตกแล้ว รู้สึกเหมือนจะเห็นแล้วด้วย แต่ว่าเราแกะให้ทุกคนได้ดูก่อนนะ นั่นก็คือเป็นตัวสีชมพูนั่นเอง หรือลิชชี่บีนนะครับ มันสีชมพูเลยนะ ตัวนี้น้องก็น่า น้องขนนุ่มมากทุกคน ตัวที่สามฝั่งซ้ายเลย มาดูครับ อันนี้เราจะไม่ให้การ์ดตกแล้วนะ โอเค ขอ secret เถอะ please secret เฮ้ย น้องน่ารัก ตัวนี้ก็คือตัวน้องทอฟฟี่นะ น่ารักมากทุกคน อุ้ย ขนน้องนุ่มมาก น้องทอฟฟี่ นี่ครับ น้องทอฟฟี่ ต่อไป ดึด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  เราจะได้ใคร โอเค ไม่ดูการ์ดเหมือนเดิมนะ ไม่ดูนะ โอเค ปั๊บ เปิดขึ้นมาจังหวะนี้ อย่าซ้ำนะ ตาย อ๋อ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำทุกคน ได้น้องสีฟ้าเลยอยากได้มาก ชื่อว่าน้องซีซอฟโคโคนัท น้องน่ารักมาก สีฟ้า หมุนหัวได้ของแท้แน่นอน 100% นี่นะ นี่น้องน่ารักอยากได้หน่อยนะ น้องซีซอฟ น้องต้องเบียดกันหน่อยนะ โอเค ต่อไปสองกล่องสุดท้ายแล้วอ่ะ อยากได้ซีเครตมาก ได้ทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 6 ตัว คือไม่ได้ซีเครตแต่ไม่เป็นไร น้องตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้องซีเซมบีนะ หรือน้องถั่วนั่นเอง นี่นะคะน้องถั่ว ต่อไปตัวที่สองครับ จะเป็นน้องพิงค์นะหรือว่าชื่อว่าลิชชี่เบอร์รี่นะครับ นี่นะ เป็นสีชมพูน่ารักมาก ต่อไป เป็นน้องทอฟฟี่ นี่อุ้ยตัวนี้น่ารักนะทอฟฟี่ นี่ขนนุ่มเหมือนกันครับทอฟฟี่ ต่อไปตัวนี้อยากได้มากซีเซมโคโคนัทน้องมะพร้าว นี่ซีซอลเออซีซอลใช่ไหมใช่ซีซอลอยากได้น้องซีซอลมากทุกคน ต่อไปก็คือน้องซอยมิ้ว นี่น้องนุ่มมาก ซอยมิ้วเป็นสีขาวเลยนะนมนะนมเป็นแบบแล้วก็นมน่ารักต่อไป Green Grape ครับตัวสุดท้าย ตัวนี้รู้สึกน่ารัก นี่ โอเค นี่นะคะคือลาบูบูที่เรา pre-order มา แล้วก็ได้ในวันนี้นะครับ รอนานมาก